สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านครับผม มื้อนี้อ่อมกระแตครับพี่น้องอาหารป่า ครับกำลังฟดเดือดอยู่ รอให้มันสุกจักหน่อยแล้วจะเอาผักใส่ครับผม กระแตเด้อนี่เด้อ กระแตครับผมเดี๋ยวซิมมันก่อนแต่ว่ายังบ่ได้ใส่ผักอยู่ อร่อยอร่อยเดี๋ยวรอผักก่อน ใส่ใบไข่นุ่นจักหน่อยขมอำลำให้ก็ออมบางนะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นกำลังเตรียมผัก ใส่ ตะไคร้ ใส่ ตำพริก แห้งใส่แล้วก็ใส่ลูกโดดพร้อมนะครับผมนี่ ก็จะเอาผักใส่ ผักใส่กระปุกเลยแหละ น้ำมันสิบกมันสิบ่ได้ซดน้ำวะ แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บมื้อนี้ อาหารดี อาหารป่า รอผักรอผัก อันนี้ยอดไข่นุ่น ยอดไข่นุ่นพี่น้องนี่ ที่จะมาใส่ให้มันขม รู้จักบ่ครับว่า ต้นไข่นุ่นเป็นจั่งใดนะครับนี่ มันจะออกรสขมนะครับ แต่ว่าบ่ขมคือผักไส้เด้แล้วก็บ่ขมคือผักขมขาลังเด้ ตัวนี้คือเอาใส่อ่อมหนูอ่อมกระแต แซ่บกับอาหารป่าครับนี่ เดี๋ยวเอาผักใส่แล้วก็สิเอาไข่นุ่นใส่ บ่ ถ้าเอาใส่บัดปรุงใบไข่นุ่น
มันจั่งบ่ขมแรง
มันค่อยขมไปเรื่อยๆ ใส่แล้วก็ปรุงปั๊บเลย มันจะออกรสชาติขมเอาข้าวคั่วใส่จักหน่อย
บ่ขม
บัดปรุงเอาข้าวคั่วใส่ อายออกมาหอมหุยๆแล้วตอนนี้ ของแซ่บของแซ่บอาหารป่าสุดยอด อ่อมกระแต ใส่ต้นหอมมันนิดหน่อยใส่ผักพร้อม อายห้ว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 ยอยู่
รสใส่จ้ะ
ใส่เลย ใส่ผักมา ผักหลายอย่าง ต้นหอม ยอดตำลึง ผักชี อ่ะ เดี๋ยวคนบัดนี้ คนเลยบัดนี้ คนให้มันเข้ากัน ตบท้ายด้วยขมขาลัง จะออกขมพี่น้อง ข้าวคั่วใส่จักหน่อยบ่ เอามาใส่จักหน่อย มาใส่จักหน่อย มันหอมไปกว่านี้ แล้วข้าวคั่วใส่แล้วก็ปรุงเลย ปรุงแล้วก็ตัก ข้าวคั่วใส่จักหน่อย รสชาติ พอ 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 เออ หอมคักปานนี้ อ้าว เรียบร้อยบัดนี้ ปรุง ตัก ชิม อ่ะ ปรุง ปรุง เอาไปตักเลยบัดนี้ สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว กินอาหารป่าเนี่ยมื้อนี้ ตักไปพุ้น ของแซ่บครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพายเอาติบข้าวไปละบัด ลูกโดด บ่ลูกโดดไหม
เยอะแล้ว
บ่
ไป เอาไป
แซ่บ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 เด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อบัดนี้ ขม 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 สุดยอด อาหารอีสาน อายหุยหุยพุ้นน่ะ